สวัสดีครับ ซันนี่ Runstop นะครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิว การ test ของน้ำมันเบรกนะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเวลาเราจะเช็คน้ำมันเบรกเนี่ยเราต้องไปแบบเวลาเราไป service หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดครับ ด้วยตัวคล้ายๆอย่างเงี้ยครับเหมือนดินสอนะครับ ผู้หญิงยังเช็คได้เลยนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ใช้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า มันไม่ทำให้ช็อตนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มกดเหมือนปากกาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันครับว่า ทำยังไง นะครับ ก็โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดฝากระโปรงมาเนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยน้ำมันเบรก เวลาเราจะดูนะครับ จะดูกันตรงนี้นะครับ นี่ น้ำมันเบรก โอเคครับ วิธีง่าย ๆเลย เราก็ ทำการดึงฝานะครับ แต่ต้องคำนึงถึงว่าโอเค ถ้าเครื่องมันยังร้อนอยู่ เราก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับ ให้มันเครื่องมันเย็นๆก่อนนะครับ กัน นิ้วพองนะครับ โอเค เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่หน้าต่างมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค step แรกเลยครับ เรากดครับ กดปุ่ม ปุ๊บ กดปุ่มปุ๊บ มันจะมีไฟขึ้นเลยว่า on ละนะครับ แล้วเราก็ทำการเอานี้ออก ข้อควรระวังครับ เราอย่าเอามือไปแตะโดนตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ช็อตได้นะครับ เพื่อความป้องกัน นะครับ เราก็ทำการจุ่มลงไปครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่า ปุ๊บ พอเราเห็นแล้วว่าโอเค อันนี้โอเค แสดงว่า น้ำมันเบรกตัวนี้โอเค ตอนนี้เรากำลัง ใช้ได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แสดงว่าผิดปกติละนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการ test ของน้ำมันเบรกนะครับ ด้วย ตัวนี้ครับ